จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในเขตพื้นที่ชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของวัยรุ่นและวัยทำงาน แต่ในปัจจุบันพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของผู้เสพที่อยู่ในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา จึงเห็นได้ว่าปัญหายาเสพติดได้มีการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้น และหนักขึ้นเป็นทวีคูณ มีจำนวนผู้เสี่ยงที่มีโอกาสเข้าไปติดยาเสพติดเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ชุมชนแออัด ทำให้กลุ่มผู้เสพยาเสพติดและกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมักมีการซื้อขายยาเสพติดกันในพื้นที่เป็นประจำ เพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน จึงจำเป็นต้องมีโครงการในการแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชนให้ลดน้อยลง และมีการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน เป็นการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน เพื่อให้คนในชุมชนได้มีรายได้ให้กับตนเองและคนในครอบครัว อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นผลดีต่อคนในชุมชน เหล่านักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อเยาวชนสู่ชุมชนสีขาว ในชุมชนเทิดเกียรติกษัตริย์ เพื่อให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนให้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อีกทั้งเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน ด้วยการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
โครงการเราก็ขอถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อยากขออาสาสมัครค่ะ กล่าวความรู้สึกเล็กๆน้อยๆค่ะ ในการจัดโครงการครั้งนี้ ค่ะเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ลูกๆหลานๆของเราได้มาให้ความรู้กับชุมชนของเรา แต่ก็จะมีคนน้อยไปหน่อย เพราะว่าจะติดงานติดการภาระเยอะอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ลูกหลานนักศึกษานำมา ให้ความรู้กับชุมชนเราก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ ถ้าเกิดว่าเรานำไปใช้จริงๆก็มีประโยชน์จริงๆครับ เพราะอย่างเช่นต้นทุนเราน้อย ถ้าเรามาทำแล้วก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่าเอาไป สร้างรายได้ให้เราได้เป็นอย่างดีเลย ก็ ดีใจครับที่นักศึกษา มาให้ความรู้กับชุมชนของเราครับ ขอบคุณครับ
ผู้จัดทำโครงการขอขอบพระคุณ นางถนอมขวัญนามเปลี่ยน ประธานชุมชนเทิดเกียรติกษัตริย์ ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้นักศึกษาเข้าจัดกิจกรรมให้ความรู้ภูมิคุ้มกันยาเสพติด และการสร้างอาชีพ ผู้จัดทำก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการที่เราได้จัดขึ้นในครั้งนี้ จะส่งผลที่ดีต่อทุกๆท่าน และจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับทุกท่าน ทั้งนี้ผู้จัดทำโครงการขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณ อาจารย์ธิดารัตน์ อธิปัจจพงศ์ที่คอยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือในการจัดทำโครงการในครั้งนี้